กว่าเสียเวลา เพราะนะครับหลายคนนะครับที่ผมพยายามบอก คุณไม่ยังไม่จำเป็นที่คุณต้องไปนั่งโฟกัสโบนัสข้อสามโบนัสข้อสามมันจะมาเอง นะครับแต่วันนี้เนี่ยหัวเจาะสำคัญเลยก็คือการที่เราไปชวนเขาลดค่าใช้จ่ายแค่นี้เขาก็มาแล้ว นะครับไม่จำเป็นต้องเอาไอ้เรื่องของ Shop and ปง Shop and Pay หรือโบนัสข้อสามเนี่ยไปเป็นหัวเจาะ เพราะถ้าคนใหม่ฟังเขาก็จะไปโฟกัสเรื่องนั้น พอโฟกัสเรื่องนั้นพอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยหนึ่งเขามีสินค้ามาขายของเขายังขายไม่ได้ และสองรายได้เขาไม่เกิด สุดท้ายแล้วเขาก็จะหายไปคุณก็จะสูญเสียทรัพยากรที่ที่ที่สำคัญไปนั่นเอง เพราะนะครับเมื่อคุณชวนคนเข้ามาแล้วทำยังไงให้เขามีรายได้ก่อนนั่นคือหัวใจสำคัญถ้าเขามีรายได้เกิดขึ้นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน นั่นแหละครับถึงวันนั้นแหละครับนะฮะ เขาก็จะเริ่มมองเขาก็จะเริ่มศึกษาและเข้าใจธุรกิจและเขาก็จะรู้เองว่าโอเคโบนัสข้อสามมันจะมาอย่างไร และมันต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ผู้นำทุกคนหรือสมาชิกทุกคนเนี่ยโฟกัสให้ถูกจุด เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคนที่จะประสบความสำเร็จ ขึ้นตำแหน่งต่างๆเขาโฟกัสโบนัสข้อหนึ่งกับข้อสองเท่านั้น ในเบื้องต้น นะครับนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับอยากให้ทุกคนเคลียร์ตรงนี้ก่อนถ้าคุณโฟกัสผิดจุด นะครับ องค์กรคุณก็จะไปฮะมันก็จะ แคะแกนอ่ะมันไม่ไปไหนอ่ะเพราะเขาไม่มีรายได้เขาก็ไม่เขาก็ไม่เดินต่อจริงไหม แต่ถ้าทุกคนมีรายได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยคราวนี้แหละครับนะไอสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเหล่านั้นมันก็จะขายได้ด้วยตัวมันเอง นะครับมันก็จะมีคนซื้อไง นะฮะเพราะเราต้องสร้าง นะครับ ให้คนมีรายได้ก่อนให้มีกำลังซื้อก่อน นะครับนะฮะแล้วค่อยไปโฟกัสโบนัสข้อสามเพราะนั้น ใช้ประเด็นนะครับในเรื่องของ โปร นะครับลดค่าใช้จ่าย เป็นหัวเจาะ นะครับ นะจากนั้นนะครับเพราะไอ้โปรหัวเจาะเนี่ยไอ้โปรเหล่านั้นน่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ข้อสามอยู่แล้ว นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ข้อสามอยู่แล้วนะแต่เรายังไม่ไปโฟกัสให้เขาได้ให้ได้ให้เขาให้เขาสนใจ นั่นเองนะครับแล้วเราให้เขามาสนใจในโบนัสข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับอย่างที่เห็นนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูครับสามวันแรก นะเราใช้สูตรหนึ่ง สอง สามนั้นเราจะดูเลยครับในรอบสามวันนะครับรอบสามวันคุณต้องชวนคนกี่คน สองคนนะครับงั้นสามวันแรกคุณชวนคนสองคนชวน A มาก่อน นะครับ